เขาสวยดีเนอะ ก็เลยนึกอยากกินปลาส้มค่ะ ก็เลยซื้อมาสองตัว ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะเอามาทำปลาส้มเลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ แต่วันนี้ก็ลองมาทำดูค่ะ ว่าจะเป็นปลาส้มหรือเปล่า ก็ขอดเกล็ดออกก่อนค่ะ ขอดเกล็ดแล้วเหงือกเขาออกให้หมดค่ะ ไม่งั้นน้องจะเน่าค่ะ อันนี้ก็เลยใช้วิธีตัดหัวออกไปเลยนะคะ จะได้ง่ายเวลาทำเนาะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หมักเกลือไว้สามชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็มาผสมนี่ค่ะ มีข้าว ข้าวเหนียวนะคะละ นี่ค่ะ นวดเข้าเนื้อแล้วก็เอาใส่ถุงหรือว่าใส่ในน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวก็จะแช่ประมาณครึ่งชั่วโมงล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หมักเกลือไว้สามชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็มาผสมนี่ค่ะ มีข้าว ข้าวเหนียวนะคะแช่ในน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวก็จะแช่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วเอามาคลุกกับข้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในกล่องก็ได้นะคะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย ล้างน้ำก่อน กระเทียม เกลือ เอ่อ ใส่ผงปรุงรสไปด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ปลาที่ล้างให้สะอาดนะคะ ก็ไปแช่ สวัสดีค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หมักเกลือไว้สามชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็มาผสมนี่ค่ะ มีข้าว ข้าวเหนียวนะคะ ปลาเขาสวยดีเนอะ ก็เลยนึกอยากกินปลาส้มค่ะ ก็เลยซื้อมาสองตัว ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะเอามาทำปลาส้มเลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ แต่วันนี้ก็ลองมาทำดูค่ะ ว่าจะเป็นปลาส้มหรือเปล่า ก็ขอดเกล็ดออกก่อนค่ะ ขอดเกล็ดแล้ว นี่ค่ะ ก็เอาข้าวยัดเข้าไปในท้องปลา มีไข่ด้วยนะคะ ไข่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็นวดนวดนวดจนเขาเข้าเนื้อนะคะ ก็บั้งค่ะ บั้งถี่ๆนะคะ แล้วก็ใช้สากทุบๆๆๆเบาๆนะคะ แต่ตอนทุบไม่ได้ถ่ายค่ะ นี่ก็บั้งให้ดูนะคะ จากนั้นก็ไปล้างในน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวก็จะแช่ประมาณครึ่งชั่วโมง เหงือกเขาออกให้หมดค่ะ ไม่งั้นน้องจะเน่าค่ะ อันนี้ก็เลยใช้วิธีตัดหัวออกไปเลยนะคะ จะได้ง่ายเวลาทำเนาะ แช่ในน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวก็จะแช่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็บั้งค่ะ บั้งถี่ๆนะคะ แล้วก็ใช้สากทุบๆๆๆเบาๆนะคะ แต่ตอนทุบไม่ได้ถ่ายค่ะ นี่ก็บั้งให้ดูนะคะ จากนั้นก็ไปล้าง สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำปลาส้มนะคะ พอดีไปได้ปลาตะเพียนมาจากตลาดค่ะ เห็นปลาเกลือแร่ แล้วก็กระตุ้นการย่อยของอาหารด้วยนะคะ ทำให้เรากินข้าวได้เยอะค่ะ ถ้าอร่อยเนาะ ก็ปลาเขาสวยดีเนาะ ก็เลยนึกอยากกินปลาส้มค่ะ ก็เลยซื้อมาสองตัว ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะเอามาทำปลาส้ม นี่ค่ะ นวดเข้าเนื้อแล้วก็เอาใส่ถุงหรือว่าใส่ก็มีประโยชน์นะคะ เขาก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าก็มีโปรตีนจากเนื้อปลาเนาะ แล้วก็บั้งค่ะ บั้งถี่ๆนะคะ แล้วก็ใช้สากทุบๆๆๆเบาๆนะคะ แต่ตอนทุบไม่ได้ถ่ายค่ะ นี่ก็บั้งให้ดูนะคะ จากนั้นก็ไปล้างเหงือกเขาออกให้หมดค่ะ ไม่งั้นน้องจะเน่าค่ะ อันนี้ก็เลยใช้วิธีตัดหัวออกไปเลยนะคะ จะได้ง่ายเวลาทำเนาะ นี่ค่ะ เอาสะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็เอามาคลุกนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดนวดนวดนะคะ เพื่อจะได้นิ่ม เลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ แต่วันนี้ก็ลองมาทำดูค่ะ ว่าจะเป็นปลาส้มหรือเปล่า ก็ขอดเกล็ดออกก่อนค่ะ ขอดเกล็ดแล้ว นี่ค่ะ ก็เอาข้าวยัดเข้าไปในท้องปลา มีไข่ด้วยนะคะ ไข่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็นวดนวดนวดจนเขาเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็มีวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ แล้วก็มีเหงือกเขาออกให้หมดค่ะ ไม่งั้นน้องจะเน่าค่ะ อันนี้ก็เลยใช้วิธีตัดหัวออกไปเลยนะคะ จะได้ง่ายเวลาทำเนาะ ปลาเขาสวยดีเนาะ ก็เลยนึกอยากกินปลาส้มค่ะ ก็เลยซื้อมาสองตัว ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะเอามาทำปลาส้มแล้วก็ทำให้ก้างเขานิ่มด้วยค่ะ เพราะว่าปลาตะเพียนเขาจะก้างเยอะนะคะ ถ้านิ่มๆแล้วเวลาเรากินก็กินได้ทั้งก้างเลยค่ะ มีเกลือแร่ แล้วก็กระตุ้นการย่อยของอาหารด้วยนะคะ ทำให้เรากินข้าวได้เยอะค่ะ ถ้าอร่อยเนาะ ก็ ก็มีประโยชน์นะคะ เขาก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าก็มีโปรตีนจากเนื้อปลาเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เอาสะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็เอามาคลุกนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดนวดนวดนะคะ เพื่อจะได้นิ่ม ไว้ทอดกินค่ะ ปลาส้มก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ เป็นการถนอมอาหารไว้กินนานๆนะคะ ปลาส้มแล้วก็บั้งค่ะ บั้งถี่ๆนะคะ แล้วก็ใช้สากทุบๆๆๆเบาๆนะคะ แต่ตอนทุบไม่ได้ถ่ายค่ะ นี่ก็บั้งให้ดูนะคะ จากนั้นก็ไปล้างหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วเอามาคลุกกับข้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำปลาส้มนะคะ พอดีไปได้ปลาตะเพียนมาจากตลาดค่ะ เห็นปลา นี่ค่ะ ก็เอาข้าวยัดเข้าไปในท้องปลา มีไข่ด้วยนะคะ ไข่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็นวดนวดนวดจนเขาเข้าเนื้อนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ เขาก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าก็มีโปรตีนจากเนื้อปลาเนาะ แต่ที่สำคัญนะคะ ก็ควรทำให้สุกนะคะ เวลาจะกินก็ทอดให้สุกก่อนนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ แล้วก็ทำให้ก้างเขานิ่มด้วยค่ะ เพราะว่าปลาตะเพียนเขาจะก้างเยอะนะคะ ถ้านิ่มๆแล้วเวลาเรากินก็กินได้ทั้งก้างเลยค่ะ กล่องก็ได้นะคะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย ก็ตัดหัว เพราะว่าถ้าไม่ตัดหัวออกนะคะ ก็เอานี่ค่ะ ก็เอาข้าวยัดเข้าไปในท้องปลา มีไข่ด้วยนะคะ ไข่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็นวดนวดนวดจนเขาเข้าเนื้อนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ก็ควรทำให้สุกนะคะ เวลาจะกินก็ทอดให้สุกก่อนนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ หรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วเอามาคลุกกับข้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ นี่ค่ะ เอาสะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็เอามาคลุกนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดนวดนวดนะคะ เพื่อจะได้นิ่ม นี่ค่ะ ก็เอาข้าวยัดเข้าไปในท้องปลา มีไข่ด้วยนะคะ ไข่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็นวดนวดนวดจนเขาเข้าเนื้อนะคะ นี่ค่ะ เอาสะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็เอามาคลุกนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดนวดนวดนะคะ เพื่อจะได้นิ่ม กล่องก็ได้นะคะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย ล้างน้ำก่อน กระเทียม เกลือ เอ่อ ใส่ผงปรุงรสไปด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ปลาที่ล้างให้สะอาดนะคะ ก็ไปแช่เหงือกเขาออกให้หมดค่ะ ไม่งั้นน้องจะเน่าค่ะ อันนี้ก็เลยใช้วิธีตัดหัวออกไปเลยนะคะ จะได้ง่ายเวลาทำเนาะ หรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วเอามาคลุกกับข้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ไว้ทอดกินค่ะ ปลาส้มก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ เป็นการถนอมอาหารไว้กินนานๆนะคะ ปลาส้มไปไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะแต่วันนี้ก็ลองมาทำดูค่ะ ว่าจะเป็นปลาส้มหรือเปล่า ก็ขอดเกล็ดออกก่อนค่ะ ขอดเกล็ดแล้วล้างน้ำก่อน กระเทียม เกลือ ใส่ผงปรุงรสไปด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ปลาที่ล้างให้สะอาดนะคะ ก็ไปแช่ นี่ค่ะ ก็เอาข้าวยัดเข้าไปในท้องปลา มีไข่ด้วยนะคะ ไข่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็นวดนวดนวดจนเขาเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็มีวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ แล้วก็แล้วก็บั้งค่ะ บั้งถี่ๆนะคะ แล้วก็ใช้สากทุบๆๆเบาๆนะคะ แต่ตอนทุบไม่ได้ถ่ายค่ะ นี่ก็บั้งให้ดูนะคะ จากนั้นก็ไปล้างก็ตัดหัว เพราะว่าถ้าไม่ตัดหัวออกนะคะ ก็เอาล้างน้ำก่อน กระเทียม เกลือ ใส่ผงปรุงรสไปด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ปลาที่ล้างให้สะอาดนะคะ ก็ไปแช่ก็มีประโยชน์นะคะ เขาก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าก็มีโปรตีนจากเนื้อปลาเนาะ